โหลสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่เรียกว่าเป็น map จำลองการเลี้ยงสัตว์นะ ซึ่งผมก็ลืมถ่ายคลิปนะ เพราะผมเคยถ่ายมาแล้วแต่คลิปมันนานเกินที่แบบมารยาทการดูของผู้ชมมันจะนี้ผมก็เลยข้ามมาตรงนี้เลย ก็อันนี้เป็นเกมแนวจำลองให้เราแบบหาไข่สัตว์นะ อันนี้ไข่แพงสุดของผมแล้วมันก็ ฮะสองฟองสองฟองเลยเหรอ อืม เฮ้ยรอด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอ่ะ เอ๊ะไปแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรเพราะเราเจอไข่ที่ดีกว่า ก็ได้เอานี้ก็ได้ หวังว่า เออ หวังว่าจะไม่ผล ส่งผลกระทบเสียอะไรเด็ดขาดนะ ก็คือเกมนี้มันต้องแบบให้เราอ่ะ เล่นอ่ะ เลี้ยงสัตว์ไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ซอโอ้ยไม่ใช่คำนั้นนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิด เฮ้ย มาบ่อยกันจังอ่ะ เฮ้ย ตังค์เท่าไหร่ เฮ้ยหนึ่งแสนเลยเหรอหนึ่งแสนเท่าไหร่อ่ะนั่นอ่ะ ขอเถอะ อะไรก็ได้สร้างตังค์ให้เยอะๆมาให้หน่อย เฮ้ยยังมีออกอยู่อีกหนึ่งอัน เฮ้ย เฮ้ย เป็นสองหมื่นหนึ่งแสน บัตรผ่านซีซั่น เฮ้ย สงสัยต้องรออีกหนึ่งชั่วโมง เฮ้ย มาพอดีเป๊ะเลย ขอบคุณพระเจ้า เหลือแค่ตรงนี้หนู มาวางตรงที่เหลือ มาผมมีไข่ที่ดีที่สุดอยู่สองฟองนะ ที่ดีที่สุดในเอ สิบสี่ล้าน เฮ้ย รอก่อน หยุด เอาโล่ เอาโซ่มาล่ามได้ไหม ไม่ได้อ่ะ เออ ซวยเลยทีนี้ แล้วเราจะได้เพชรจากที่ไหน อัปเดตเลเวลซีซั่น ฤดูกาลจะสิ้นสุด ตั๋ว โอ้ เรามีตั๋วอยู่หนึ่งอันครับ พอจะสุ่ม ขอให้ได้ไข่เถอะ น้ำยาฟักความเร็ว ฟักเร็วอ่ะ เหมือนได้ฟักเร็ว อืม เก้า ทุกคนอย่าดูนะ ผมลืมเติม Robux เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมตามแป๊บเดียว ผมขอไปหารูปเดี๋ยวผมไปซื้อ gift card ก่อน gift card gift card เดี๋ยวเอ้ย ใช้จุ๊บห้านาที ใช้ลงใช้อยู่เนาะใช้อยู่ใช่ห้านาที รอมันเลย ทำไมแบบสัตว์ทุกตัวเร็วขึ้นอะ อืม ไม่ส่งผลกระทบหรอก อาจจะแบบ อาจจะแบบฟาดไปเองนะ เราต้อง ทำไมเสียงคีย์บอร์ดผมไม่มีก๊อกแก๊ปหรอ เพราะว่า ผมใช้คีย์บอร์ดแบบ มันไม่ใช่คีย์บอร์ดเกมเมอร์ คีย์บอร์ดเกมเมอร์ผม พยายามหาอยู่แต่ว่าแม่บอกว่า โอ้แม่ทำตังหาย <laughs> ก็ซื้อไม่ได้ ไม่หรอกผมมีตังของตัวเองเดี๋ยวผมเก็บไว้แล้วผมก็ทำตังหาย คือเกมนี้เป็นเกมเลี้ยงสัตว์จำลองนะ เดี๋ยวคลิปน่าจะมีเกมอื่นมาอีก ผมไม่ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วเพราะว่ายอดผู้ชมไม่ขึ้นแล้วผมก็ไปเที่ยวเที่ยวมา ตอนให้ตอนนั้นอ่ะ เอ้ย ทำไม่ซื้อเก้าล้าน ก็ได้ใครก็ได้ปรับโปรโมชั่นให้หน่อยได้ไหม สอนวิธีแบบตั้งไมค์ไม่ให้มีเสียงสะท้อนอ่ะ อืม เฮ้ย หายากมาก ลาวีนด้วยขโมย แล้วก็ ก็นะ พวกเราก็ต้องเล่นฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเค เรามานานแล้ว มีอะไรบ้างเอ้ยอันนั้นไง อันแน่ อันแน่ นั่นไง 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 หัว หมุนสาม วัดหนึ่งอันเหรอ เฮ้ยเขามีตั๋วสองอันเลยไม่พอ ตั๋วศูนย์อัน ยาเหรียญ ระบั้มสายพานสายพานสายพานระดับต่อไปหนึ่งล้าน เท่าไหร่กันแน่ มา เดี๋ยวพวกเราจะ เออ อะไร ไข่นะไข่น้ำพร้อมฟักนะ นี่ไข่สองไข่นี้ เกิดเกิดอะไรขึ้นแจ้งผมได้เลยนะ ถ้าเกิดอยากให้สร้างอะไรเออ ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแจ้งมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคน เจ็ดร้อยยี่สิบ กับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คืออันนี้ผมแค่เพิ่งเพิ่มเล่นนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะข้ามเวลาไปต่อกัน โอ้ไม่ รอด้วย แล้วยังมีอีกฟองหนึ่งเนี่ยแล้วเรายังมีเวลาพอที่จะฟาร์มอยู่ แป๊บเดียวเอง ถ้าเกิดใครสนใจที่จะแบบเข้าร่วมกลุ่มนะ แต่ ว่ากลุ่มผมไม่มีอะไรหรอก ใครสนใจเข้าร่วมกลุ่มผมบอกมาเลยเข้าร่วมเฉยๆนะครับ ก็แจ้งมาได้เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยนชื่อก่อน ชื่อกลุ่มผมมันแบบแปลกไปหน่อยอะ ก็ใครสนใจที่จะเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวชื่อผมอยู่ด้านใต้ลิงก์เลยด้านใต้ จะเป็นลิงก์ชื่อผม ไม่หรอก ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้เพราะว่า ผมไม่สามารถทิ้งไว้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลงชื่อเข้าใช้ใน Google ก่อน เดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็นชื่อให้นะ ก็จะเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับ บ๊ายบาย หยุดคลิป ทำไมหยุดคลิปไม่ได้ หยุดคลิป สงสัยว่าเราอาจจะเล่นต่อปะเล่นต่อกันเถอะ